สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมเอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไปดูเป็นแนวทางกันนะครับแล้วก็จะมีสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับ ลงให้อีกหกสูตรนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดของวันนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับตัวเลขไหนจะมาก็ไม่มีใครทราบนะครับ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ ชุดสรุปนะผมลงให้ไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับในช่องก็จะมาลงให้ในวันนี้นะครับ ชุดสรุปก็คือใบนี้เลยนะครับใบเป็นใบเดียวกันที่ลงให้ในกลุ่ม เด่นบนเนี่ยสองตัวบนเนี่ยนะครับผมให้วิ่งอยู่ที่หนึ่งกับแปด คือคาดว่าสองตัวนี้น่าจะมานะครับ ไม่หนึ่งก็แปดต้องมีในเลขท้ายสามตัวงวดนี้นะครับหรืออาจจะมาทั้งสองตัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าหนึ่งกับแปดมานะครับก็จะมีชุดหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ถ้าแปดมาก็จะมีแปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ก็สวยทุกตัวนะผมบอกได้เลยว่าไม่กล้าตัดทิ้งเลยนะครับ คือไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับแต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะผมก็ชอบหมดทุกตัวนะครับ เพราะว่าหนึ่งห้าเนี่ยผมก็ลงให้แล้วนะครับหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกเนี่ย มันติดอยู่ในตัวเด่นหมดเลยนะครับ ถ้ามาดูชุดสามตัวบนนะครับก็จะมีแปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เจ็ด ก็แค่เอาหลักร้อยเลขแปดใส่นะครับคือสองตัวบน ก็ยึดสิบชุดนี้ไว้เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีแปด แปด สอง แปด แปด สี่ แปด แปด ห้า แปด แปด หก แปด แปด เจ็ด นี่ก็เอาสองตัวบนจากนี้มาลงเลยนะครับใส่หลักร้อยเลขแปดเข้าไป หลักร้อยงวดนี้ผมชอบเลขแปดนะครับคือตัวเดียวแล้วผมชอบเลขแปด แต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวที่จะมาไหมนะครับส่วนสองตัวล่าง ให้วิ่งสองนะครับแท้จริงมันก็มีเด่นสี่กับเด่นสอง แต่ผมชอบเลขสองมากกว่านะครับผมก็เลยให้เด่นสองตัวเดียว ถ้าสองมาในชุดสองตัวล่างจะมีสี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองนะผมก็ไล่ไปเลยนะครับ ดักไว้หลายตัวหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีสี่ เจ็ดอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบส่วนตัวเนาะเพราะว่าสูตรสี่ เจ็ดก็มีนะที่ลงให้นะครับก็ไม่รู้จะมาตัวไหนเหมือนกันนะครับ สี่ สองก็ลงให้แล้วนะครับ ห้า สองนี่ยังไม่ลงเนาะนะครับก็มีสูตรเจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองนี่มีอยู่ ก็หวังว่าน่าจะมาตามนี้นะครับ คราวนี้มาลองดูใบรวมนะใบรวมสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับอันนี้ก็คือใบดำ ที่ลงให้ในกลุ่มนะครับ ใบดำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับเด่นหนึ่งกับแปด ฟันหนึ่งนะครับ ก็ ตรงกันกับไอตัวที่วิ่งบนเลยนะครับหนึ่งกับแปดเนี่ยนะครับ เลขวินก็คือหนึ่ง สอง สี่ หก แปดถ้าแยกเป็นชุดสองตัวจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด สอง แปด สี่ แปด หก สี่ หกนะครับ จับเป็นชุดสามตัวได้หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด หก หนึ่ง สี่ หก แปด สี่ หกนะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้นะครับถ้าท่านใดชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ คราวนี้ก็ จะมาดูสูตรวิ่งบนนะครับเพราะว่าชุดสรุปลงให้หมดแล้ว ตัวเลขที่ผมจับอยู่ในชุดสรุปมันก็มาจากสูตรวิ่งบนง่ายๆทั้งหมดที่ผมเตรียมไว้ ทั้งหกสูตรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนครับ วิธีการคำนวณไม่ได้ยากนะครับใช้หลักร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ นี่หลักร้อยบนเลขสี่บวกหน่วยบนเลขแปด สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับสี่บวกแปดได้สิบสอง ได้สองเป็นตัวเด่นตัวแรกก็มีสอง สามนะครับสอง สาม งวดถัดมามันออกแปด แปด หนึ่ง สองเข้าที่เลขสอง งวดถัดมาได้ศูนย์ หนึ่งออกสอง สอง ศูนย์ สองเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาได้สี่ ห้าออกสี่ สี่ หก เข้าเลขสี่ งวดถัดมาได้ศูนย์ หนึ่งออก เก้า ห้า หนึ่ง เลขหนึ่ง งวดถัดมาได้ศูนย์ หนึ่งออกเก้า เก้า ศูนย์เข้าเลขศูนย์งวดถัดมาได้เก้า ศูนย์ออกศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ดเข้าเก้ากับศูนย์ แล้วก็งวดวันนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกธันวาคม หลักร้อยบนเลขศูนย์บวกหน่วยบนเลขเจ็ดเอาศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ด แปดนะครับดังนั้นเราก็จะได้ตัวเด่น เจ็ดกับแปดเพิ่มขึ้นมานะครับ เด่นบนนะครับอันนี้คือสูตรใหม่ เป็นสูตรง่ายๆที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ก็จะมีเจ็ด แปด สูตรต่อมานะครับสูตรที่สองมีทั้งหมดหกสูตรนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะ สูตรที่สอง ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับ ร้อยบนเลขสี่บวกหน่วยล่างเลขหนึ่งบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์สิบเอ็ด หนึ่ง สองแล้วต้องขยับมาเป็นสอง สามนะบวกอีกเจ็ดอีกทีนะครับ ออกแปด หนึ่ง สองนะครับงวดถัดมาออกแปด หนึ่ง สอง เข้าเลขหนึ่งเข้าเลขสองอ่าสูตรนี้มันจะมีสองสเต็ปเราก็จะดูตัวเลขที่อยู่ตรงกลางนะครับบางครั้งก็ออกหัวท้าย ถ้าท่านใดที่ติดตามลาวพัฒนาในช่องผมก็จะเห็นว่าผมลงสูตรแบบนี้แล้วมันมาจริงนะครับงวดถัดมานะครับมันออก สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สองนี่มันเข้าเลขศูนย์ มันเข้าเลขสอง มันออกข้างหน้ามันออกข้างหลังนะตัวตรงกลางเนี่ยไม่มานะครับดังนั้นผมเลยต้องทำสองฝั่งให้ดูแบบนี้จะได้รู้นะครับถ้าลงเฉพาะฝั่งนี้อย่างเดียวก็จะไม่เห็นข้างหลังนะ งวดถัดมานะสี่ห้ากับห้าหกออกสี่ สี่สี่หกนะครับเข้าเลขสี่ เข้าเลขหกอันนี้ก็ออกข้างหน้าออกข้างหลัง ตรงกลางไม่เข้าสองงวดนะครับงวดถัดมานะสี่ห้าห้าหกออก เก้าห้าหนึ่ง คราวนี้กลับมาอยู่ที่ตรงกลางนะครับ หลังจากกระโดดข้างหน้าไปสองงวดติดกระโดดหน้ากระโดดหลังไปสองงวดงวดถัดมาแปดเก้าเก้าศูนย์ออกเก้า เก้าศูนย์เข้าตรงกลางนะครับ เข้าตัวท้ายหนึ่งตัว งวดถัดมาออกศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เข้าตรงกลางอีกงวดหนึ่งนะเข้าข้างหน้าอีกหนึ่งตัว แล้วก็งวดวัน วันเสาร์นะครับที่ สิบหกนะครับวันเสาร์ที่สิบหกธันวาคมสูตรนี้ก็ใช้หลักร้อยบนเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างเลขหนึ่งบวกหกคงที่นะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดเป็นตัวเด่นตัวแรกบวกหนึ่งได้แปด แปดก็ขยับมาเป็นแปดเก้าดังนั้น ตัวเด่นที่อยู่ตรงกลางคือเลขแปดนะครับหรือมันจะกระโดดไปเลขเจ็ดเลขเก้าก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าแนวทางที่ลงให้นะครับ มันออกได้ทั้งหมดทั้งสี่ตัวนี้นะครับ แต่มันกระโดดหน้ากระโดดหลังไปสองงวดติดแล้วก็เข้ามาตรงกลางสองงวด งวดนี้ผมว่ามันจะยังจะอยู่ในตรงกลางอยู่นะครับผมยังเชื่อว่ามันจะอยู่ในตรงกลางอยู่คงจะไม่กระโดดข้างหน้ากระโดดข้างหลังนะครับ แต่ถ้าใครชอบเจ็ดกับชอบเก้าก็นำเจ็ดกับเก้าไปเป็นเลขเด่น แต่วันนี้ผมคิดว่าเลขแปดตัวนี้ มันน่าจะมาวันนี้นะ ผมก็เลยให้เลขแปด มันเด่นในหลักร้อยนะผมยกเลขแปดตัวที่อยู่ตรงกลางนี้มาไว้หลักร้อยเลยนะแปดนี่แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกแปดแปดสี่แปดแปดห้าแปดแปดหกก็ไล่มาเลยนะเอาเลขแปดตัวนี้มาไว้ที่หลักร้อย ซึ่งมันก็จะตรงกับสูตร ตัวเดียวที่ได้เจ็ดแปดเหมือนกันเห็นไหมครับสูตรที่ลงก่อนหน้านี้ก็จะได้เจ็ดแปดเหมือนกัน ดังนั้นสองตัวนี้น่าจะมาหนึ่งตัวนะครับเจ็ดกับแปดเนี่ยมันน่าจะมาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะ แต่ผมให้เลขแปดที่ตัวที่อยู่ตรงกลางเป็นเลขเด่นเลยกันนะครับดังนั้นจะมีอีกสูตรก็คือเจ็ดแปด แปดเก้าสูตรนี้มัน ชนแปดนะครับชนแปด แปดเลขเด่นถ้าใครตามลาวพัฒนาผมก็จะเห็นได้เลยว่าผมบอก แบบนี้เหมือนกันและมันมานะครับเอามาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามใช้หลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งหน้านี้จะมีสองสูตรนะครับสูตรที่สองอยู่ฝั่งนี้มันจะใช้หลักร้อยบนบวกหนึ่งนะครับหลักร้อยบนก็คือเอาเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ บวกหนึ่งมาดูสูตรแรกก่อนนะครับสูตรแรกเอาสิบล่างบวกหน่วยล่างหกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ได้เลขสี่เลขห้านะครับส่วนสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเนี่ยร้อยบนบวกหนึ่ง หลักร้อยบนนี่ก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะ เจ็ด มาบวกหนึ่งได้แปดนี่ได้แปด แปดเก้าอยู่นี่คือสูตรที่สองนะครับหลักร้อยเนี่ยบวกหนึ่งก็ได้ได้แปด แปดเก้าเข้าใจแล้วนะครับ ออกสี่เจ็ดแปด สูตรแรกเข้าเลขสี่สูตรที่สองเข้าเลขแปดนี่มันก็จะมา เข้ากับชุดสามตัวพอดีนะครับอาจจะมาอย่างละตัวนะครับงวดถัดมานะครับออกแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง สูตรที่หนึ่งเนี่ยเข้าหนึ่งกับสองแต่สูตรที่สองวันนี้หลุดนะครับ งวดถัดมาหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับออกสอง สองศูนย์สองเข้าเลขสองฝั่งนี้เข้าเลขศูนย์ งวดถัดมานะครับ สามสี่กับสามสี่เหมือนกันเลยนะมันตรงกันนะงวดนี้คำนวณได้เลขเดียวกัน ออกสี่ สี่หก เข้าเลขสี่ งวดถัดมาเก้าศูนย์ห้าหกออกเก้า เก้าห้าหนึ่ง เลขเก้าเข้ากับเลขห้านะครับ งวดถัดมาศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับออกเก้า เก้าศูนย์เข้าเลขศูนย์เหมือนกัน งวดถัดมาหกเจ็ดกับศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดสูตรแรกเข้าเลขเจ็ดสูตรที่สองเข้าเลขศูนย์นะครับ อาจจะมาหลักร้อยบ้างหลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างนะเพราะว่ามันเป็นสูตรวิ่งนะครับ แล้วก็งวดวัน ที่สิบหกนี้นะครับสูตรแรก หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับนี่ เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบ สิบบวกหนึ่งก็ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งได้สอง ส่วนสูตรที่สองก็เอาหลักร้อยบนเลขศูนย์ ศูนย์นะครับมันจะต้องบวกหนึ่งคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับดังนั้นมันก็จะได้หนึ่งสองเหมือนกัน ได้หนึ่งได้สองเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองเนี่ย มันก็จะมีตัวเด่นใช่ไหมครับมันจะมีหนึ่ง ติดอยู่ใน หลักสิบนะครับ แต่เลขสองก็อาจจะติดอยู่ในหลักหน่วยคือหนึ่งสองกับแปดสองแต่ก็ไม่รู้จะมาทางไหนนะครับ ดังนั้นก็จะมี หนึ่งสอง อีกหนึ่งสูตร นะครับ แต่จริงมันมีสองสูตรแหละผมให้ให้เป็นหนึ่งสองเหมือนกันเลยนะครับ เอาข้ามมาดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นะครับใช้สิบบนบวกสิบล่างและบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับหลักสิบบนเลขหนึ่งบวกหลักสิบล่างเลขสี่บวกเจ็ดคงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าเจ็ดสิบสองได้สองสามออกสอง สองศูนย์สองนะครับเข้าเลขสอง งวดถัดมาสามสี่ออกสี่สี่หก เข้าเลขสี่ งวดถัดมาห้าหกออกเก้า เก้าห้าหนึ่ง เข้าเลขห้า งวดถัดมาได้แปดเก้านะครับได้แปดได้เก้าออกเก้า เก้าศูนย์เข้าเลขเก้า งวดถัดมาได้เจ็ดได้แปดนะครับเจ็ดแปดออกศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าเลขเจ็ด แล้วก็งวดล่าสุดก็คืองวดที่จะถึงนี้นะครับ หลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง เก้าบวกเก้าได้สิบเจ็ดเก้า เก้า สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้านะครับห้าหก จากนั้นเราก็จะได้เลขห้าเลขหกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสูตรนะครับ ตัวเลขมันก็จะเยอะขึ้นนะครับมีห้า มีหก เอามาดูสูตรที่ห้านะครับ ห้าหกเนี่ยมันก็เด่นอยู่ใน หลักหน่วยนะครับห้าหกเนี่ยก็มีนะครับมีห้ามีหก เจ็ดก็ได้นะแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ มาดูสูตรที่ห้า เอาร้อยบนบวกสิบบนบวกสิบล่างและบวกแปดคงที่นะครับงวดแรกได้แปดเก้า ออกแปด หนึ่งสองนะครับเข้าเลขแปดหลักร้อยงวดถัดมาหนึ่งสองออกสอง สองศูนย์สองนะครับ งวดถัดมาหกเจ็ดออกสี่ สี่หกเข้าเลขหก งวดถัดมาออกเก้า ห้าหนึ่ง เข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมานะครับได้แปดเก้า แปดเก้าออกเก้า เก้าศูนย์อาจจะใช้เวลาหลายนาทีนิดนึงนะครับเจ็ดแปดออกศูนย์เก้าเจ็ดผมจะได้ลงให้ทีเดียวนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ร้อยบนสิบบน สิบล่างนะได้ศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกแปดเก้าเก้าสิบแปดสิบแปดแปดยี่สิบหกได้หกได้เจ็ดนะครับ ดังนั้นก็จะมีหกเจ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตัวเลขมันก็จะวนกันอยู่เนี่ยคือ ใครจะชอบห้าชอบหกชอบเจ็ดได้หมดนะครับเอามาดูอีกสูตรสูตรสุดท้ายนะครับมันมีทั้งหมดหกสูตรนะครับ มีแต่สูตรที่เข้าแต่ตัวเลขไม่เหมือนกันเลยมันเลือกยากนะครับ ก็เลยต้องลงให้ทั้งหมดร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งงวดแรกคำนวณได้เลขแปดได้เก้าขยับออกมาอีกเป็นเก้าศูนย์นะครับ แล้วมาออกแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง สูตรฝั่งที่หนึ่งเนี่ยเข้าก่อนฝั่งที่สองหลุดนะครับ งวดถัดมาหนึ่งสองกับสองสามออกสอง สองศูนย์สองเข้าเลขสอง งวดถัดมาห้าหกหกเจ็ดออกสี่ สี่หกเข้าเลขหกตรงกลางครับ งวดถัดมาเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งออกเก้า ห้าหนึ่งนะครับนี่มันจะออกข้างหน้าออกข้างหลังนะครับ แล้วก็ งวดถัดมานะครับแปดเก้ากับเก้าศูนย์ออกเก้า เก้าศูนย์นะครับเข้าเลขเก้าตรงกลางแล้วอีกศูนย์อีกตัวหนึ่ง งวดถัดมาแปดเก้าเก้าศูนย์ออกศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าเลขเก้าตรงกลางเลขศูนย์อีกหนึ่งตัว แล้วก็งวดวัน เสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันที่สิบหก ร้อยบน หน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างได้ศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกห้าคงที่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปด ห้าได้สิบสาม สาม สี่ขยับมาเป็นสี่ ห้าถ้างวดนี้มานะผมบอกเลยเลยเลขสี่ มันมีโอกาสที่จะมาสูงกว่าเลขสาม นะครับสูงกว่าเลขสามถ้ามันจะกระโดดเลขสามกับเลขห้าเนี่ย เลขสี่ดีกว่าผมบอกเลยเลขสี่ดีกว่าดังนั้นในชุดสรุปมันถึงมีเลขสี่เพิ่ม หนึ่ง สี่ แปด สี่นะครับ นี่คือเหตุผลต้องเพิ่มหนึ่งสี่ กับแปดสี่ใส่ถ้าหนึ่งมาถ้าแปดมามันจะคู่กับสี่ ทันทีนะเพราะว่าสูตรนี้มันได้เลขสี่ นะครับเลขสี่มันก็น่าจะเหมาะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย หรือแม้แต่เลขสองนะครับสูตรหนึ่งสองมันก็มีสองสูตรนะเห็นไหมครับ มันก็เหมาะได้ที่ตำแหน่งหลักหน่วยเหมือนกัน แล้วแต่ใครจะชอบหลักไหนนะครับสูตรมันก็มีเกือบทุกตัว แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกเอานะครับซึ่ง สูตรเก่าที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะก็ได้ หกเจ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผม เปิดดูก่อน จะมีสูตรวิ่งบนสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่ง ที่เข้า เข้ายาวเหมือนกันเนาะ นี่ สูตรวิ่งบนสองตัวนะครับสูตรนี้ลงให้ตั้งแต่งวดก่อนโน้นนะครับ งวดก่อน ที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะงวดนั้นที่ผมลงให้มันก็เข้าทั้งสองตัว งวดถัดมาแปดเก้ามันก็ออกศูนย์เก้าเจ็ดและงวดนี้ก็ได้หกเจ็ดอีกนะครับตรงกันเลยนะ อันนี้ก็คนละสูตรนะครับร้อยบนบวกหน่วยบนบวกเก้า อันนี้คนละสูตร ดังนั้นสูตรนี้ก็จะได้หกเจ็ดนะครับหกเจ็ด หกเจ็ดนี่มีอยู่สองสูตรนะอันนี้ก็หกเจ็ด ดังนั้นก็มีหกเจ็ดเพิ่มขึ้นมา หกเจ็ดสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่า คราวนี้ตัวเลขมันก็น่าจะครบหมดทุกหลักแล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเลือกสูตรไหนไปวางไว้ตรงไหนนะครับนี่เห็นไหมครับสูตรนี้หกเจ็ดมันก็จะอยู่แค่ ไม่กี่งวดนะครับ เข้ามาตั้งแต่แปดถึงสอง ก็ได้หกเจ็ดเหมือนกันนะครับแต่สูตรนี้เนี่ยมันจะเข้ายาว นะครับเข้ายาวมาตั้งแต่หกศูนย์ห้านู่นนะครับ ในหกเจ็ดเหมือนกัน ดังนั้นงวดนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรนะครับไม่ได้ง่ายนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะออกตัวไหนงวดนี้ มันก็น่าจะอยู่ในสูตรวิ่งบน ทั้งหกสูตรนี้แหละครับอยู่ที่ว่าใคร จะไปเรียงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยถูกนะครับ หลักร้อยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ เลขแปดนะครับนี่เลขแปดตัวชนตัวนี้ ถ้าแปดไม่มาหลักร้อย มันก็จะอยู่หลักสิบ นะครับมันก็จะอยู่หลักสิบ แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับ แต่ถ้าหนึ่งมา ก็มีโอกาสที่จะอยู่หลักสิบหรือหลักร้อยนะเลขหนึ่ง ดังนั้นชุดสามตัวนี้มันมันก็อาจจะมีโอกาสสลับกันได้นะครับ เพราะว่าใบรวม หนึ่งมันจะอยู่หลักร้อยนะเห็นไหมครับใบรวมหนึ่งจะอยู่หลักร้อยแปดจะอยู่หลักสิบ ดังนั้นก็ต้องรอดูในวันที่สิบหกนะครับถึงจะรู้ว่า สูตรทั้งหมดนะครับตัวไหนจะอยู่หลักไหน ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบ ที่ผมเรียงไว้ให้ในชุดสรุปท่านผู้ชมต้องไปเรียงเองนะครับเอาสูตรวิ่งบนที่ผมลงให้เนี่ยเอาไปเรียงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยใหม่ แล้วแต่ว่าใครชอบหลักร้อยตัวไหนหลักสิบตัวไหนหลักหน่วยตัวไหน แต่ผมคาดว่างวดนี้มันจะมาแบบนี้นะ นะครับแต่งวดนี้ผมคิดว่ามันจะน่าจะมาแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นตัวไหนแค่นั้นเองนะมันสวยไปหมดทุกตัวนะครับหนึ่งสองก็ก็สวยนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเลขหนึ่งเจ็ดเนี่ยยิ่งเป็นเลขดังเลยนะครับหนึ่งเจ็ดเนี่ยยิ่งเลขดังเลย ถ้าเลขดังไม่ออกมันอาจจะขยับลงมาเป็นหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่หรือหนึ่งสอง ถ้าหนึ่งไม่มาเป็นเลขแปดเมื่อไหร่ก็จะเป็นแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกหรือแปดเจ็ด ชุดสามตัวก็สวยทุกตัวนะครับ ส่วนวิ่งล่าง งวดนี้ใจเดียวที่เลขสองเนาะยังไม่ไปทางอื่นนะผม แล้วแต่ใครจะเอาทางไหนนะสี่สองก็สวยห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองได้หมดเลยถ้าสองนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสี่ก็ชอบสี่เจ็ด ถ้าถ้ามีคู่กับเลขสองเนาะก็ชอบคู่กับเลขเจ็ด ถ้าสองมาก็มีอยู่ประมาณนี้ อ๋อลืมตัวเดียวบนล่างเนาะ ตัวเดียวบนล่างในใบดำนะครับ มันได้เลขเจ็ดนะครับแต่ก็ไม่รู้จะมาไหมนะ <laughs> นะครับผมในใบดำสูตรมันคำนวณมาแบบนี้นะครับ ตัวเดียวบนล่างมันได้เลขเจ็ดนะครับ มันได้เลขเจ็ด ตัวรูด ตัวรูดรูดแปดเก้านะครับ วันนี้รูดแปดเก้า แปดเก้านี่มาได้บนล่างนะครับสิบหน่วยนะครับในชุดสองตัวล่างผมก็จะมีแปดมีเก้าอยู่ในแปดสองเก้าสอง ถ้าแปดมาข้างบนก็จะอยู่แถวนี้เลยนะครับ ก็ครบจบไปแล้วนะครับสำหรับ ชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเออลืมบอกเลขเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้มันได้เลขสองนะครับสูตรเก่า เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะสูตรนี้ สองเนี่ยมันมีโอกาสมาได้บนล่างนะเป็นสูตรตัวเดียวบนล่าง ท่านผู้ชมลองดู ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้นะสูตรนี้ ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง สถิติก็เข้าดีมาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลกันทั้ง สองตัวสามตัวนะครับ ครบหมดแล้วเนาะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ